สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ้อมคนอีสานกับพาพี่พาน้องทุกคนนะคะ มาเฮ็ด ไข่เจียวหอยแมลงภู่นะคะ แซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยวอ้อมสิพามาชิมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทอดเสร็จใหม่ๆร้อนๆแซ่บๆ แซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บๆนะคะ ได้กลิ่นของหอยแมลงภู่สดนะคะ หอยแมลงภู่สดๆ เฮาแค่เอาโตหอยมานะคะ แล้วก็มาใส่ในไข่เจียวนะคะ ก็จะได้ไข่เจียวหอยแมลงภู่อร่อยอร่อยนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ อ้อมคนอีสานขอตัวลาไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังมาพบพ้อกันใหม่กับอ้อมคนอีสานอีกเทื่อหนึ่งขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ